คะร้อยบนคือ 4 เพราะฉะนั้นที่เราจะแทงก็คือ 4 5 6 เลขที่ออก 5 6 เด้งเลยค่ะ รอบนี้เข้าแบบเด้งเลยนะคะ 5 6 นะคะ ไปต่อ
I hope that's romantic all my life, surrounded by couples all the time. I guess I should take it as a sign.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับน้องส้มอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องส้มจะพามาดูสูตรพิกัดล่างอีกสูตรนะคะ ที่น้องส้มลองเล่นแล้วได้ถอนจริงนะคะ ซึ่งสูตรนี้ง่ายมากไม่ต้องคำนวณเลยโดยสูตรนี้น้องส้มใช้กับหวยส้ม 10 นาทีนะคะ ย้ำนะหวยส้ม 10 นาทีนะ เรามาดูพิกัดล่างนะคะ สูตรก็คือร้อยบนจะเป็นยังไงไปดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างรอบ 168 นะคะ เรานำร้อยบนไปแทงรอบ 169 ร้อยบนคือ 1 นะคะ เพราะฉะนั้นรอบที่ 69 เราก็จะแทง 1 2 3 นะคะ เพราะว่าร้อยบนคือ 1 นะร้อยบนคือ 1เลขที่ออก 16 นะคะ 1 เข้าค่ะเพื่อนๆ ไปต่อค่ะ รอบนี้ร้อยบนคือ 8 เพราะฉะนั้นเลขที่เราจะแทงก็คือ 8 9 0 เลขที่ออกคือ 6 0 0 เข้าค่ะเพื่อนๆ ไปต่อนะคะร้อยบนคือ 4 เพราะฉะนั้นที่เราจะแทงก็คือ 4 5 6 เลขที่ออก 5 6 เด้งเลยค่ะ รอบนี้เข้าแบบเด้งเลยนะคะ 5 6 นะคะ ไปต่อค่ะรอบที่ 71 แทง 72 เนาะร้อยบนก็คือ 7 เพราะฉะนั้นเราจะแทง 7 8 9 นะคะ เลขที่ออกคือ 54 ยังไม่เข้านะคะ 54 ยังไม่เข้า เพราะฉะนั้นทบค่ะ ทบนะ ไปดูรอบต่อไปออก 76 นะคะ 76 เข้าค่ะ ทบสำเร็จนะคะ ไปต่อค่ะถึงรอบ 73 เนาะร้อยบนก็คือ 8 เพราะฉะนั้น 74 เราก็จะแทง 8 9 0 นะคะ เลขที่ออกคือ 04 นะคะ 0 เข้า เป็นยังไงคะ ยังเข้าอย่างต่อเนื่องนะคะ ไปต่อค่ะ รอบที่รอบที่ 75 นะคะร้อยบนของ 74 ก็คือ 3 เพราะฉะนั้นเราแทง 3 4 5 3 4 5 เลขออก 32 ค่ะ ยังเข้าอยู่นะคะ สูตรนี้ยังเข้าอยู่ ถ้าเกิดว่าเล่นจริงนะคะ เท่านี้ก็ได้ถอนแล้วเดี๋ยวเราลองไปต่อกัน ไปต่อที่รอบ 76 นะคะ 76 ร้อยบนของ 75 ก็คือ 8 เพราะฉะนั้นเราจะแทง 8 9 0 นะคะเลขที่ออกคือ 01 ยังเข้าอยู่นะคะ ไปต่อค่ะ รอบที่ 77 นะร้อยบนของ 76 ก็คือ 4 เพราะฉะนั้นแทง 4 5 6 ค่ะ 4 5 6เลขที่ออกคือ 6 5 เด้งอีกเหมือนเดิมค่ะ รอบที่ 78 นะคะ 78 ร้อยบนของ 77 คือ 5 เพราะฉะนั้นแทง 5 6 7 ค่ะ เลขที่ออก 95 ค่ะเพื่อนๆ เข้านะคะ เป็นยังไงคะ สูตรที่น้องส้มนำมาฝากวันนี้ เข้ารัวๆเลยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าสูตรนี้ไม่ต้องคำนวณย้ำนะคะ ใช้กับหวยส้ม 10 นาทีนะ หวยส้ม 10 นาที สูตรคือนำร้อยบนนะคะ ไปแทงล่างแค่นั้นเองนะคะสำหรับ วันนี้น้องส้มก็ขอตัวก่อนสำหรับใครที่อยากได้ ช่องทางการเข้าเว็บเดี๋ยวน้องส้มทิ้งไว้ให้นะคะ หรือใครที่ดูสูตรที่น้องส้มพูดวันนี้เราไม่เข้าใจก็สามารถแอดไลน์มาหาน้องส้มได้นะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ